ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เบิร์ด แฟนแตงโมโพสต์แล้ว ค่อนข้างทำแฟนๆและเหล่าคนบันเทิงผิดหวังมากเลยครับ หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาแถลงสรุปคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวชื่อดังอย่างแตงโมนิดา โดยระบุว่าแตงโมเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำและเป็นความประมาทของคนบนเรือที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ไม่ใช่อุบัติเหตุหรือการฆาตกรรมอย่างที่หลายคนตั้งข้อสงสัยกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำเอาเหล่าคนบันเทิงออกมาแสดงความคิดเห็นกันสนั่น ล่าสุดแฟนหนุ่มของแตงโมอย่างเบิร์ดที่ไม่เคยแทรกแซงหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีเลย ก็ทนไม่ไหวเป็นครั้งแรก เพราะล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์เดือดเป็นครั้งแรกผ่านทาง IG Story ซึ่งเบิร์ดก็โพสต์เลยว่า อุบัติเหตุพ่อคุณดิ ลองเป็นแม่คุณดิ ซึ่งนับเป็นโพสต์เดือดครั้งแรกของเบิร์ดเพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวไม่เคยโพสต์หรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องคดีเลย แต่จะโพสต์แค่ความทรงจำดีๆกับแตงโมเท่านั้น แต่ครั้งนี้เจ้าตัวคงสุดทนแล้วจริงๆ เอาเป็นว่ายังไงก็ส่งกำลังใจให้คุณเบิร์ดด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องคดีนี้ยังไม่สิ้นสุดแค่นี้ เพราะทางเจ้าหน้าที่ก็บอกแล้วว่ายังไม่เสร็จสิ้น รวมถึงต้องมีกระบวนการในชั้นศาลอีกต่อไป เอาเป็นว่ายังไงก็รอบทสรุปไปด้วยกันนะครับ ยังหวังว่าสุดท้ายแล้วจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นสำหรับการจากไปของแตงโมครั้งนี้ด้วยนะครับ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมคุณเบิร์ตถึงได้เดือดขนาดนี้ เพราะขนาดชาวเน็ตที่ติดตามแค่ผลงานและติดตามข่าวอย่างเดียว ยังเดือดและออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้กันรัวๆเลย ยิ่งเป็นคนบันเทิง ยิ่งออกมาฟาดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ เอาเป็นว่ายังไงขอส่งกำลังใจให้ทุกคนที่ติดตามเรื่องนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ